ก็อย่างที่บอกไป brief เพลงนะอยากได้เพลงเอาไว้ขอแต่งงาน ก็เฮ้ยเหมาะกับงานนี้แหละ แล้วก็เหมือน ต้องบอกว่าทั้งน้องน้ำตาลแล้วก็น้องคอปเตอร์เนี่ยครับผมช่วยทำเพลงออกมาได้ perfect มากๆก็เสียดายที่ทั้งสองคนไม่ได้มาด้วย เพราะว่าเขาติดแคมป์ แบบต้องไปค่ายนักแต่งเพลงของเขาก็เลยไม่ได้เจอกันวันนี้ ก็ขอบคุณทั้งสองคนด้วยนะครับ
เพลงนี้ใช้เวลา2 ปี คือ 100%ไหมคะที่เราแต่งเองทั้งหมด
คือไอ2 ปีที่ผ่านมานะครับมันเป็นช่วง gap ว่างที่ปล่อยอัลบั้มที่แล้วจนถึงอัลบั้มนี้ครับผมแต่ว่าตัวเพลงนี้เนี่ยพอได้น้องน้ำตาลมาพูดคุยตั้งแต่ตอนประมาณช่วงต้นปีครับ ก็หลังจากนั้นก็เริ่มแบบ เห็นภาพมากขึ้นเรื่อยๆ จนเสร็จสิ้นภายในวันนี้ครับผมแต่ว่าตัวเพลงนี้เสร็จน่าจะประมาณตั้งแต่ช่วงสิงหาครับ ใช่ระหว่างนั้นก็จะเป็นช่วง MV ว่าจะทำยังไงครับ
หลังจากที่เราพับเพลงไปก็คือช่วงที่เราคิด MV อะค่ะ เป็นช่วงไหน เพราะว่า แฟนคลับนี่ก็คือแบบว่า อยากรู้มากเลยว่าแบบว่าช่วงไหนที่เอาแบบเรามา ใน MV
อ๋อครับผมคือ
ใช่
ด้วยความเรื่องมิวสิกวิดีโอเนี่ยตอนแรกเนี่ยทางทีมผมเองนะครับผมก็หาทีมทำมาหลายทีมมากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าอย่างของทีมน้องกิตเนี่ยเป็นทีมที่เราเคยทำงานด้วย เรารู้สึกว่าชอบใน เขาเรียกว่าวิธีการทำงานมากๆแล้วพอตอนที่เหมือน เสนอไปว่าเพลงประมาณนี้นะอยากได้คอนเซ็ปต์ประมาณนี้ สิ่งที่เขาคิดธีมมาให้อะมันถูกใจเรามากๆเลย ก็เลยรู้สึกว่างั้นเราเอาตัวธีมนี้เนี่ย เอาธีมเรื่อง ไม่แน่ใจว่าบนเวทีน้องน้องกิตได้พูดเรื่องเครื่องบินกระดาษหรือเปล่า
ค่ะ
ก็เอาตัวสัญลักษณ์เรื่องเครื่องบินกระดาษเนี่ยมาขยายต่อภายใน MV ครับผม
เห็นว่าเราก็ request เอง ฉากในฉากบางฉาก ก็ไหลลื่น มีการเสริมเข้าไปยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่า
เห็นแอบบอกว่ามีเสริมเข้าไปด้วยหลังจากที่แบบว่าเราบีบกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมคือด้วย sequence การถ่ายทำเนี่ยมัน มีหลายซีนมาก ๆ ที่เกิดขึ้นมีทั้ง part เด็ก มีทั้ง part ปัจจุบัน ก็เลยทำให้แบบอาจจะต้องใช้เวลาถ่ายทำเนี่ยค่อนข้างกระชับมาก ๆ ครับผม แต่ว่าพอได้ตุลมาถ่ายแล้วก็สบายมากๆ relax ก็เหมือนใช้ชีวิตประจำวัน <laughs> ก็เลยผ่านไปอย่างรวดเร็ว
อ่า
ครับ
มีซีนมีซีนไหนที่เพิ่มที่นอกจากเหนือนอกนั้นไหมคะ
ผมว่าส่วนใหญ่ตัวอย่างของทางกิจนะครับผมจะชอบให้
บอกเลย
improvise เอาเหมือนก็จะมีแค่ brief มาว่าประมาณนี้นะ แล้วก็ที่เหลือก็ให้เล่นกันเลยครับผมแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ improvise กันเองนั่นแหละครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้คนนี้มา
ก็เป็นมิวสิกวิดีโอที่ perfect มากๆครับ ก็ดีใจมากๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนได้ดูแล้วก็จะประทับใจเหมือนกัน
หลายๆคนก็ถามว่าค่าตัวจ่ายยังไงครับ
จ่ายเป็นแหวนเมื่อกี้นะ
<laughs> เขารู้แล้วใช่ไหมว่าตอนนั้นเขายังไม่รู้ว่าจ่ายเป็นแบบใช่ไหมเราได้ค่าตัวเขาเป็นแบบ
คือตอนแรกคือเขาน่ารักมากๆเลยนะคือเขาก็มาแบบชิลๆของเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเราก็รู้
อ่าฮะ
schedule เขาอยู่แล้วว่าแต่ละวันทำอะไรไงเราก็ล็อกคิวไว้ว่าอ่ะขอวันนี้ขอล็อกว่างๆไว้ให้หน่อยมาถ่าย MV ให้หน่อยครับ
เมนูเราคือจนง่ายอยู่แล้วแหละเพราะว่าเป็นคนของเรา ไอ้สุดท้ายแล้วฝากผลงานเพลงนี้ค่ะผมปล่อยวันนี้เลย
ได้ครับผมก็ขอฝากเพลง Absence นะครับช่องว่างหัวใจก็ปล่อยแล้วทุกแพลตฟอร์มเลยก็ฝากติดตามทั้งตัวเพลงแล้วก็มิวสิกวิดีโอด้วยครับผมฝากกันด้วยนะครับ
โอเค